บัฟฟาโลวิงคืออะไร อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่รู้จักเมนูนี้ และเกิดความสงสัยเมื่อรู้ว่าทำไมปีกไก่ทอดจึงได้มีชื่อว่า Buffalo Wing แทนที่จะเรียกว่า Chicken Wings สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับส้มในช่วง Food Story ในวันนี้ส้มมีเรื่องราวของไก่ทอด ที่ชื่อของมันไม่ใช่ไก่ทอด ใช่ค่ะ ส้มกำลังพูดถึง Buffalo Wing ปีกไก่ Buffalo Wing ที่แท้จริงแล้วเป็นเมนูปีกไก่ทอดธรรมดานี่แหละค่ะ แต่มีความพิเศษอยู่ตรงที่ซอสราดจะเป็นซอสสูตรพิเศษที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อทำให้เมนูปีกไก่ทอดธรรมดาธรรมดากลายเป็นที่นิยมและมีรสชาติไม่เหมือนใคร โดยต้นกำเนิดนั้นมาจากเมืองบัฟฟาโลในประเทศสหรัฐอเมริกา และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ปีกไก่ทอดแสนอร่อย มีชื่อว่าบัฟฟาโลวิงตามชื่อเมืองที่คิดค้นมันขึ้นมานั่นเอง โดยต้นกำเนิดของปีกไก่บัฟฟาโลวิงนั้น เกิดขึ้นที่ร้าน Anchor Bar Restaurant ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองบัฟฟาโล แต่เรื่องเล่านี้มีสองเรื่อง มาจากลูกชายและสามีของเขา โดยเรื่องแรกจากสามีของเขาก็คือแฟรงค์สามีของเธอ ในสมัยนั้นปีกไก่บนและปีกไก่ล่าง เป็นชิ้นส่วนที่มีราคาถูก ไม่ได้รับความนิยม ใช้ในการทำซุปหรือน้ำสต๊อกมากกว่ารับประทานโดยตรงในวันที่เกิดความผิดพลาดจากการสั่งวัตถุดิบเนื้อไก่ แต่กลับได้รับปีกไก่ในจำนวนมากมาแทน ทำให้นางเทเรซาเกิดความคิดในการลองนำปีกไก่เหล่านั้น มาทอดแล้วคลุกเคล้ากับน้ำซอสเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชู เผ็ดจากพริกไคเยน และมีกลิ่นหอมจากเนย เสิร์ฟคู่กับเซลเลอรี่ หรือแครอทหั่นแท่ง เคียงมากับน้ำสลัดบลูชีสซึ่งเอาไว้จิ้มเพื่อเป็นการลดความเผ็ดร้อน เรื่องต่อไปจากลูกชายของเขา ลูกชายของเจ้าของร้านกำลังเสิร์ฟอาหารต่างๆอยู่ภายในร้าน เพื่อนๆของเขาก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนและอุดหนุนอาหารที่ร้าน ลูกชายจึงขอให้แม่เตรียมเมนูเด็ดๆให้เพื่อนๆได้กินกัน ผู้เป็นแม่เลยนำปีกไก่ไปทอด แล้วนำไปคลุกด้วยซอสสูตรพิเศษประจำร้าน จากนั้นก็นำไปเสิร์ฟให้เพื่อนๆของลูกได้กินกัน ต่างก็ชื่นชมว่าอร่อย และทำให้ติดอกติดใจในรสชาติของเมนูปีกไก่ทอดนี้ หลังจากนั้นก็กลายเป็นกระแสปากต่อปากจนเป็นที่เผยแพร่ทั้งในเมืองและต่างเมือง ผู้คนมากมายก็แห่แหนมาลองลิ้มรสความอร่อยของบัฟฟาโลวิงกันที่ร้านแห่งนี้ และด้วยความอร่อยที่ผู้คนเล่าปากต่อปากนี่เอง ทำให้เมนูปีกไก่ทอดนี้ถูกนำไปเป็นเมนูอาหารตามร้านต่างๆทั่วเมือง และจนบัดนี้เจ้าบัฟฟาโลวิงก็ได้เป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลก ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะใช้ซอสต่างกันออกไปในแบบฉบับของตัวเอง จุดเด่นและเอกลักษณ์ของบัฟฟาโลวิงนั้นจึงได้แก่ปีกไก่ ซึ่งสามารถเป็นส่วนปีกกลางหรือปีกบนก็ได้ นำไปทอดโดยไม่มีการชุบแป้งแต่อย่างใด นอกจากเนยส่วนประกอบที่สำคัญของตัวซอสได้แก่ซอสพริกที่มีรสชาติเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชู ซึ่งปัจจุบันนั้นมีจำหน่ายสำเร็จรูปตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป โดยเรียกกันว่าซอสพริกสไตล์บัฟฟาโลเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องราวของ Buffalo Wing มันอาจจะสั้นนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ และถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ส้มและทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ